ข่าวดีสำหรับเกษตรกรผู้เลี้ยงงัวเนื้องัวขุน บริษัทสปีดกลาดเพิ่นรับซื้องัวจากพี่น้องบ้านเฮาเพื่อส่งขายต่างประเทศ เกษตรกรท่านใดอยากเลี้ยงงัวใหญ่ไวกำไรงามเนื้อหลาย บริษัทสปีดกลาดเพิ่นยังมีหญ้าโปรตีนสูงจากประเทศจีนไว้รองรับเกษตรกรพี่น้องบ้านเฮาสปีดกลาดยังต้องการตัวแทน จัดหาลูกงัวพันธุ์ชาโลเล บรามัน แองกัส เพียงแต่ท่านตกลงทำสัญญาสิได้รับเงินสนับสนุนจากทางบริษัท 5,000 บาททันที สนใจสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมไปที่คุณธราธร มาคะศิรานนท์หรือแบงค์หมายเลขโทรศัพท์ 089 069 6923 ID Line ธนาธร69 สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องแฟนคลับ FC ของอนันต์ทั่วทุกคนทุกท่านนะครับเนาะครับหลายมือหลายเว้นครับบ่ได้อัปเดตราคางัวบ่ได้อัปเดตพาพี่น้องเบิ่งงัวนะครับเนาะเอามื้อนี้พาพี่น้องเบิ่งงัวน้ำบานนะครับคอกน้ำบานว่าเพิ่นเป็นโรคบ่เป็นโรคนะครับนี่อันนี้ก็เป็นที่กันครับ แต่ว่าก็เศร้าแล้วครับนี่งัวเจ้านี่ก็1 2 3 4 5 6 7ตัวครับอยู่พุ่น2ตัวครับตัวนี้ซุ่มอยู่นี่บ่เป็นนี่ครับนี่ซุ่มนี่บ่เป็นนะครับเนาะเดี๋ยวเพิ่นก็หาหมอหายามาฉีดแล้วล่ะครับนี่นี่ครับเบิ่งมื้อนี้เบิ่งงัวน้ำคอกนะพี่น้องเนาะอาหารการกินกับอาหารหลักก็คือเฟี้ยงนะครับเฟี้ยงแล้วก็เพิ่นก็ไปหาเกี่ยวหญ้านะครับเนาะอันนี้เบิ่งกันน้ำคอกนะพี่น้องพาเบิ่งงัวน้ำคอกอยู่บ้านของอนันต์ทั่วเองแหละครับนี่ตัวขาวๆนี่ครับก็เป็นเศร้าแล้วครับนี่ตัวแดงๆขาบวมกำลังขาบวมครับเพิ่นก็ฉีดยาแล้วครับนี่ขาบวมเป็นบวมยังไงนะครับนี่ครับพูดครับลูกตัวขาวๆนี่เป็นกำลังสิยุบครับนี่เป็นตุ่มนะครับนี่กำลังสิยุบครับลูกเพิ่นนะครับเนาะก็ถือว่าเจ้านี่ก็เริ่มดีเริ่มเศร้านะครับนี่คอกนี่เจ้านี่นะครับเนาะครับส่วนมากเพิ่นเอาไว้บ้านครับเพิ่นบ่ออกทงหน้านะครับเนาะช่วงนี้ก็ช่วงคนวานเข้าหมดก็ไปเลี้ยงทงหน้าไปนะครับก็ผูกไว้ในคอกในบ้านให้กินหญ้ากินเฟี้ยงนะพี่น้องเนาะนี่ครับตุ่มนี่ครับรังเศร้าครับจับเกล็ดดำๆครับนี่งัวหน่อยนะครับเนาะนี่ครับโอ้เพิ่นมาแต่ผายเข่าตัวนี่เจ้านี่เนาะพอดีสีมาสั่งไก่น้ำเพิ่นนะครับ เจ้านี่นี่ครับไก่เพิ่นหลายครับนี่ไก่รุ่นนี้หลายครับ มาสั่งไก่น้ำเพิ่นครับให้เพิ่นจับให้มือแรงนะครับเนาะจัก3ตัวถือโอกาสมาเบิ่งงัวเพิ่นพร้อมเนาะพี่น้องเนาะเอาบัดนี้สิพาไปเบิ่งอีกคอกอื่นนะครับเนาะเบิ่งว่าน้ำคอกน้ำบานเนาะพี่น้องเนาะ เอามาเบิ่งคอกนี่ครับบาดนี่ อันนี้เป็นโรคทั้ง3ตัวเลยติ เป็นโรค4ตัว โอ้4ตัวครับเจ้านี่เป็นโรค4ตัวเป็นงัวสายพันธุ์ ไทยผสมบามันนะครับเนาะงัวไทยก็มี สายพันธุ์ไทยก็มีตัวนอนอยู่เป็นโรคก็เป็นที่กันนั่นบ่ ตัวผู้ติตัวนอนอยู่นะ อันนี้ตัวแม่ ตัวผู้2แม่2ติ งัวเป็นโรคเจ้านี่มีทั้งหมดคอกนี้มีทั้งหมด4ตัวครับที่เป็นอันนี้เริ่มเศร้าตัวนี้ไหม ใส่ยาให้หมอได้มาฉีดอ่ะ หมอบ้านย่างติ ถึงบ้านย่างถึงหมอมาถึงหลายหมอครับฉีด แต่ว่าก็ยุบแล้วครับนี่ยุบบ่มีตุ่มครับ3-4ตัวเจ้านี่ ของนี้บ่มีตุ่มนะครับบ่มีตุ่มบ่มีเกล็ดนะครับเนาะ มีห้อยเป็นแผลอยู่ตัวนั้นนะครับเนาะนี่ก็บ่หลายครับ ถือว่าเศร้าเจ้านี่4ตัว งัวหมู่หนึงอยู่ไสบัดนี้ โอ้งัวอยู่หน้าจักตัวอยู่หน้า อยู่หน้า8ตัวอยู่ในคอก นี่4ตัวที่มันเป็น หมูบ่เป็นเอาไว้หน้าเนาะ ครับงัวที่บ่เป็นนี่เอาไว้หน้านะครับเนาะ นี่ส่วนอาหารเพิ่นก็เป็นเฟี้ยงครับเฟี้ยงเก็บไป เป็นเฟี้ยงแล้วก็ไปหาเจียวหญ้าน้ำปลาน้ำไห้อ้อยให้มัน ไปหาเสียมาให้กินแต่ละมื้อนะครับเนาะ อันนี้ครับเบิ่งงัวน้ำคอกน้ำบ้านครับนี่ บ่ได้เบิ่งบ่ได้อัปเดตราคานะพี่น้องเนาะเบิ่งว่าตางัว ก็สถานการณ์ก็ดีขึ้นมาแล้วครับนี่ ตัวได้ ดีขึ้นมาสุดโตสุดคอกแล้วครับตามที่ สอบถามที่บ้านเบิ่งนี่ครับก็เป็นโรคแน่สุดคอกอยู่ดอกครับบางคอกก็เป็นหลายโต ก็มีตายครับบ้านนี้ มันปลาขาวนี่ก็ มีงัวตายอยู่ ตัวหนึ่งมั้งครับงัวน้อยนะครับ นี่ก็ตาย จาก ได้รับผลกระทบจากโรคลัมปีสกินตายไปตัวหนึ่งนะครับเนาะ2ตัวบ่ โอ้2ตัวพะนะ เป็นงัวน้อยถึง2ตัวเนาะ แต่ความช่วยเหลือนั่นก็ ทางภาครัฐกับพันหูนะครับเนาะเพิ่นสิช่วยเหลือแบบใดนะครับเนาะ ก็ได้ยินแต่พยาบาลเพิ่นประกาศว่าผู้ใดมีงัวเป็นโรคก็ ไปลงทะเบียนผู้ใดมีงัวจักโตเป็นโรคจักโตก็ไปลงทะเบียนกับเพิ่น ตัวใดตายก็ให้แจ้งไปนะครับทางภาครัฐเพิ่นก็สิมี ทางช่วยเหลืออยู่ล่ะเนาะจักสิช่วยเหลือแบบใดเนาะพี่น้องเนาะ ครับแต่ว่า เรื่องวัคซีนนี่ยังมาบ้านฮอดนะครับเนาะวัคซีนบ้านฮอดแต่ว่างัวก็เริ่ม อาการดีขึ้นมาแน่สุขคอกสุดโตแล้วครับอาการดีขึ้นมากับสถานการณ์ก็เริ่ม บ่กระจายนะครับบ่กระจายต่อไปอีกนะพี่น้องเนาะก็คาดว่าอีกบ่โดนบ่นานนะครับสนามก็สิเริ่มเปิดแล้วพี่น้อง ชาวงัวชาวควายชาวงัวเฮานะครับ ชาวควายเฮาอีกจักน้อยสนามก็เปิดนะครับคาดว่าเนาะอันนี้เบิ่งนี่คอกนึงนะครับพี่น้องเนาะ เอามาเบิ่งคอกนี่ โอ้คอกนี้มีงัวงามตัวนี้แม่งัวเถิกงาม เป็นโรคบ่โกอยู่เนี่ย เป็นตัวใดเป็นตัวใดเป็น ตัวกลางๆบ่โอ้ส่วนมากงัวน้อยเป็นโรคนะครับเอานี่คอกนี้ครับคอกนี้มันเป็นตัวหนึ่งแต่ว่าเศร้าแล้วเนาะ เบิ่งจากลำตัวเบิ่งจากผิวหนังบ่เป็นหลายครับบ่มีจุดบ่มีด่าง ตัวใหญ่ๆงามๆลูกแม่ใด ลูกแม่นี่ติโอ้ ลูกพ่อใดน่ะตัวนั้นน่ะ ทับหลอดบ่ นี่ครับพี่น้องคอกนี่เพิ่นมีบ่ปิ่นนะครับเป็นตัวน้อยๆแต่ว่าก็เศร้าแล้วนะครับนี่โอ้ตัวเถิกตัวงามครับนั่น โอ้ดากหาง กกขาใหญ่ครับ เอาผู้ใดอยากได้เป็นพ่อพันธุ์เด้อครับจองไว้เด้อนี่ ดูนะครับรูปยางรูปรอด้วยครับผมเนาะ รูปยางรอลูกนี่มีแม่เพิ่นครับนี่ แม่เพิ่นก็สูงอยู่140นี่ครับตัวกลัวน้อยๆแต่ว่าตัวนั้นนี่100เกือบ140เด้อครับจักเดือนจักปีแล้วตัวนั้น8 เดือนงัว8 เดือนครับนี่ บักเทิกตอน8 เดือนโอ้ไข่หำตรงดีตัวนี่ครับ หูติดโบดครับ ใบหูติดโบดหน้าขาดำนะครับหน้าขาดำ ไข่หำดำปลายหำดำ เอาครับพี่น้อง ตัวนี้ก็คือพ่อพันธุ์ใดนะครับเนาะ ผู้ใดต้องการอยากได้งัวเป็นพ่อพันธุ์เด้อครับนี่มาเบิ่งเอาเด้อครับอยู่คอกนี่ ราคาเพิ่นขายบ่ขายกันแล้วไปเนาะ <laughs> ถามข่าวตามข่าวให้พี่น้องโอ้ก็หางงามครับ อันที่มีจุดด่างๆอยู่ดากเด้อครับบัดนี้มีจุดหนึ่ง
ทายยิน เพิ่นว่ามันทายยินกันตัวแม่
เมื่อมันทายยินจากแม่มา กรรมพันธุ์แม่น้ำแม่มันสีเหลืองๆนะครับแต่ลูกแดงเข้มนี่ครับแม่สีเหลืองอ่ะคอกนี่อัปเดตเบิ่ง บ่มี บ่เป็นโรคเนาะ งัวทั้งหมด3ตัวนี่ติ
สามตัวอยู่นะ
หมู3ตัวอยู่หน้าเป็นโรคบ่ อยู่หน้าเป็นตัวหนึ่งพะนะแต่ว่าเศร้าแล้วบ่ เศร้าแล้ว วันนี้เขาปล่อยออกไปเลี้ยงไสนี่
ตามน้ำมูนี่ล่ะ
โอ้ออกลามน้ำแถวๆตีนบ้านนี่เนาะ มันก็มีเฟี้ยงให้กิน มูอยู่ทางหน้ากับผูกไว้ทางหน้าเลยเนาะ ตอนนี้มีงัว6ตัวอยู่ทางหน้า3ตัวอยู่นี่3ตัวเป็นโรค2ตัว เศร้าหมดนะครับ เศร้าแต่พ่อในสนิทเนาะครับเนาะก็มี พ่ออันตัวนี้ว่ามันเศร้าสนิทเลยครับนี่ ก็ถือว่าสถานการณ์โรคโคไอโรคไอ้งัวนี่ลัมปีสกินนี่ก็ ถือว่าดีขึ้นมากนะครับบ่แพร่กระจายต่อปีกนะครับเนาะแต่บ้านเฮาก็ รักษาไปตามอาการนะครับเนาะแล้วก็ให้หมอมาฉีดยาแก้อักเสบแก้หยังแน่นะครับแก้หอนนอกหอนในก็ว่ากันไปเนาะ ครับมื้อนี้พาอัปเดตเบิ่งงัวอยู่นำบ้านนะครับเนาะ โอ้คอกนี่บ่เป็นโรคจักโตครับ4โต แม่บักใหญ่เลยครับนี่ มาสั่งบักนาวน้ำเพิ่นพร้อมนะครับนี่ เพิ่นปลูกมีสวนบักนาวขายพร้อม อาหารเพิ่นก็หญ้าเฟี้ยงนะครับเนาะนี่ หลังบ้านเพิ่นไปนี่ก็สิเป็นสวนหญ้า อ่ะคอกนี่ถือว่า ปลอดนะครับเนาะ โอ้ว่าเพิ่นมีตัวใหญ่ๆงามพี่น้องเว้ย เอาพามาเบิ่งไกลๆเนาะครับเนาะ นี่ครับ ไก่กระหลายครับนี่ไก่กระหลายนี่ครับว่า โอ้โหคอกนี่ปลอดนะครับพี่น้องเนาะ นี่มาสั่งบักนาวเพิ่นผม อันนั้น แม่พันธุ์มาใส่หน่อยเนาะ
แม่พันธุ์มาตนาโพ
เนี่ยมาตรฐานนาพ่อแม่นี่จักบาทเอามา
66
66โอ้โหทำแม่นสีแดงครับคนนี้เนาะ ท่านติด ท่านทับไป
ทับแล้วนั้นลูกแรกมัน
ตัวนี้ทับไปแล้ว ทับพ่อใดไว้หน่อยเนาะ
ทับพอสติงเล่
ทับสติงเล่ไว้ในทองเนาะ ผ่านรอบแล้วเนาะ
ผ่านรอบแล้วอันนี้ก็ทับสติงเล่คือกัน
ตัวนี้ก็ทับสติงเล่ ตัวนี้เดี๋ยวลูกมันนี่บ่
นี่ล่ะลูกแรกมัน
โอ้ลูกหนาครับลูกหนา เดี๋ยวนี้ลูกแรกตัวนั้น หนาครับนี่ เอาปอดครับโคกนี่บ่เป็นโรคน้ำมูนะครับเนาะ ส่วนอาหารการกินเพิ่นก็หญ้านี่ครับหญ้ากะสิเกี่ยว
ยาบดยา
นำให้หน้าหญ้าบดแน่หญ้าเจ้าของปลูกแน่เนาะเฟี้ยงแกมไปแน่เนาะอันนี้ครับนี่ บ่ได้ขุนบ่ได้หยังนะครับเนาะ
ย่ำเวียนจุดไฟ จุดไฟเอาขวนไล่แมงวันไล่หยังออก
โอ้นี่มองจุดไฟเนาะโอ้ยามเว้นเพิ่นจุดไฟไว้ตลอดครับนี่ อยู่นี่ไก่กระหลายครับนี่พี่น้องอยากได้ไก่มาสั่งกันเด้อนี่ ทั้งไก่ทั้งบักนาว
ไฟหลายโพด
เกษตรกรครับ
คนเจ้าของก็กินบ่ได้
<laughs> เจ้าของเป็นโรคเก่าแต่ว่าเลี้ยงไก่หลาย อ่ะนี่คอกนึงนะครับพอนี่ปอดนะครับพี่น้องเนาะ